สวัสดีครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นหัวพ่นไฟมาแล้วนะครับ แต่ว่าไฟแช็กพ่นไฟเนี่ยผมว่าคงอาจจะยังไม่เคยเห็นกัน ผมก็เลยมาแนะนำกันให้ดูนะครับ ว่าอันนี้เป็นไฟแช็กพ่นไฟนะครับ สามารถเติมแก๊สได้ด้วย อืม แล้วก็มีบอกด้วยว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ เห็นไหมครับ อันนี้มันจะหมดแล้ว แล้วก็นี่จะเป็นที่รอร้อยสายห้อยข้อมือนะครับ แต่อันนี้มันเป็นสายอะไรก็ไม่รู้ผมมาใส่ไว้เล่นๆอย่างนั้นแหละ อันนี้ตัวนี้นี่จะมีฝาแคปให้ด้วย แล้วก็มีตัวปรับ ที่ที่คิงไทยนี่เขาก็มีเอามาขายเป็นประจำเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่า เรื่องความแรงนั้นก็แน่นอนไม่เหมือนไฟแช็กทั่วไปเนี่ยมันก็ยังที่เห็นนะครับ ก็เหมือนหัวพ่น ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้จริงจัง เราก็ใช้อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบความแรงให้ดูนะครับ นี่ผมจะลองพ่นพลาสติก ก็อย่างที่เห็นครับ ไหม้ในทันที นะครับ ก็เป็นความแรงของหัวพ่นไฟแช็กพ่นเนี่ยครับ ไอ้เรื่องการจุด ไฟในที่แบบว่าเปียกๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้น อันนี้เป็นฟองน้ำนะครับ อันนี้เปียกน้ำมาเลยนะครับ เนี่ยพอโดนปุ๊บก็อย่างที่เห็นก็คือเละเลย ทันที นะครับ ว่าเป็นไฟแช็กพ่นนะครับ ก็ ย้ำอีกทีว่ามีขายที่เทพเก้งไทยครับ ก็ ติดต่อมาทางผมก็ได้ นะครับ ไฟแช็กพ่น ขอบคุณครับ